สวัสดีครับ ผมคธาวุฒิม่วงงามนะครับผมชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องขอขอบคุณ 3 ท่านนี้นะ ถ้าไม่มี 3 ท่านนี้นะครับผมก็ไม่มีอาร์ตในวันนี้นะครับผมท่านแรกคือคุณพ่อต่อนะครับผมภูนศักดิ์ภาคีพันธ์ครับผมท่านที่ 2 คือคุณแม่ลุงนะครับผมยุพยาวขวัญละไมนะครับท่านที่ 3 ครับลืมไม่ได้เลยนะคนนี้ก็คือคุณแม่สุนะครับสุภัทราแป้นเขียวนะขอบคุณทั้ง 3 ท่านมากๆนะครับผมที่ สั่งสอนนะครับผมคอยตบให้อยู่ในลู่ในทางที่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานด้วยนะครับผมความสำเร็จปีที่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนใหม่นะครับผมเป็นตัวแทนใหม่ทำธุรกิจนะครับธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเพิ่งจะปีกว่าๆเองแต่ความสำเร็จที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะมหาศาลและค่อนข้างที่จะพลิกชีวิตเลยนะครับผมอาร์ตใช้คำว่ามหาศาลเพราะว่ามันรู้สึกเยอะมากๆนะครับผมนะรายได้มันรู้สึกเยอะมากๆเพราะว่าเคยเป็นพนักงานประจำเงินเดือนแค่ 30,000 บาทนะครับผมแต่มาอยู่ในธุรกิจประกันครับผม ปีที่แล้วอาร์ตมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณเดือนละ 200,000 บาทเลยนะผมถือว่าโตเป็นก้าวกระโดดแล้วก็เป็นอะไรที่มหาศาลสำหรับอาร์ตมากนะครับผมเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับมีรายได้เดือน 200,000 บาทเนี่ยถือไม่ธรรมดาเลยนะครับผมแล้วก็ความสำเร็จต่างๆที่ได้ก็คือแบบว่านะฮะ ต้องยอมรับว่าความสำเร็จที่ภูมิใจมากๆคือการที่มีคนเดินตามเข้ามาครับผมมาอยู่ในธุรกิจประกันแล้วก็มีรายได้กลับไปนะทุกๆท่านเนี่ยอยู่ได้นะครับผมในธุรกิจประกันแล้วก็มีรายได้เลี้ยงครอบครัวอันนี้เป็นความภาคภูมิใจ สูงสุดของอาร์ตเลยนะครับผมแล้วก็คุณวุฒิต่างๆครับผมนะในคุณวุฒิส่วนตัวก็จะเป็นพวก ท่องเที่ยวนะครับโอกินาวาก็ได้ครับผมนอร์เวย์ก็ได้นะครับผมแล้วก็TOT นะครับเนาะก็คือมียอดขายครับผมสูงสุดก็ติดตำแหน่งโดย TOT ด้วยและที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญที่ค่อนข้างภูมิใจก็คือตำแหน่ง ตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาติเนี่ยต้องอ่านนิดนึงแต่กลัวผิดนะตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาติอันดับที่55นะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆนะครับผมแล้วก็ผลงานปีที่ผ่านมาพลิกชีวิตอาร์ต มากเลยครับผม ทำอะไรมาก่อนก่อนทำประกันแล้วครับอาร์ตก็ต้องบอกว่าอาร์ตก็เหมือนทุกท่านนะครับผมเรียนจบมาใช่ไหมเรียนจบมาก็ออกมาทำงานแล้วก็มีความฝันว่าเราอยากจะมีเงินเดือนเยอะๆนะครับผมมีเงินเดือนเยอะๆเพื่อที่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมอาร์ตก็เป็นคนหนึ่งที่แบบขยันทำงานมากๆครับผมไต่เต้าระดับตั้งแต่เงินเดือนแค่แบบว่าหลักหมื่นกว่าบาทแล้วจนมาถึงเดือนละ 30,000 บาทนะครับผมแต่ครับผมระหว่างนั้นอ่ะเรามีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจนคือเราอยากมีเงินเยอะๆนะครับเราก็พยายามที่จะต่อยอดใช่ไหมเขาบอกว่าเอ้ยเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเราต้องมีรายได้เสริมถูกต้องไหมครับเราต้องหารายได้เสริมก็ระหว่างที่ทำงานครับผมนะเราก็เปิดเพจขายของออนไลน์ครับผมไปเอาของมาขายมายิงโฆษณาขายนะครับผมทำนู่นทำนี่นะครับทำนั่นสุดท้ายครับผมเหลือแต่หนี้ของกองเต็มบ้านเลยครับอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เรา อาร์ตเชื่อว่าคนที่อยากจะทำธุรกิจหรือว่าคนที่ทำแล้วนะจะเป็นเหมือนอาร์ตคือแบบว่าของกองเต็มบ้านไปหมดทำให้เราขาดทุนนะครับทำนั่นทำนู่นทำนี่สุดท้ายเหลือแต่หนี้ใครเป็นเหมือนอาร์ตบ้างครับผมใช่เนาะด้วยความเหมือนเราพยายามที่จะแบบจะขวนขวายอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ทำไมเราหนี้เราเพิ่มขึ้นแทนที่รายได้เราจะเพิ่มขึ้นมันกลับตาลปัตรไปหมดนะครับเราก็แบบตอนนั้นต้องบอกตามตรงว่าเฮ้ย เราท้อมากๆเราท้อมากๆจนแบบว่าวันหนึ่งครับผมท้อจนแบบ วันหนึ่งอะมีพี่นะครับผมโค้ชโชคโค้ชแซมเนี่ยก็แบบให้ไปช่วยงานนะผมไปช่วยงานเป็นงานสอนเนี่ยแหละนะครับเราจนแบบตอนนั้นเราคือทำอะไรอะไรที่มันได้เงินเราทำหมดเลยเราก็ไปเป็นลูกมือของท่านทั้งสองก็คือแบบเราก็ไปช่วยสอนนะครับในเรื่องของ online marketing เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกครับแต่เราก็ไปช่วยสอนเพราะว่าเราอยากได้ความรู้เราอยากได้เงิน ไปใช่ไหมครับไปเราก็ไปเจอครับแล้วก็ที่นั่นเราก็เจอคุณแม่ลุงคุณแม่สุนะจนที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเห็นแล้วว่าเราเนี่ย ดูท่าทางไม่ค่อยดีอ่ะเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันต้องแบบประมาณว่าแบบต้องมีปัญหาในชีวิตแน่ๆอะไรเงี้ยครับแกก็เลยแบบว่าอ่ะลองให้โอกาสเราอ่ะอาร์ตลองมาทำออนไลน์ให้แม่สิแม่อยากทำเพจนู่นนี่นั่นอ่ะอาร์ตเราก็ทำครับผมทำให้แกครับแล้วก็แกเนี่ยไม่เคยชวนเลยนะมาทำธุรกิจอ่ะประกันน่ะแต่แกให้ลองให้เราลองทำ online marketing ให้แกแล้วก็ผลมันเป็นอะไรที่แบบว่าเกินคาดมากๆนะครับทำให้ท่านทั้งสองเนี่ยมียอดขายนะครับผมแล้วก็ทำให้ท่านทั้งสองเนี่ยโตในเรื่องของตลาดออนไลน์เอ๊ะเราก็เลยมาคิดว่าเอ้ยไอ้ธุรกิจประกันเนี่ยที่เราไม่ชอบไม่ใช่เนี่ย เราก็น่าลองเนาะเพราะว่าตอนนั้นต้องบอกว่านะครับผมพลังชีวิตเนี่ยลดมากๆเคยมั่นใจในตัวเองแบบสุดๆแต่ว่าณวันนั้นนะครับก่อนที่จะเจอคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองนะ พลังชีวิตมันลดต่ำมากจนแบบว่าหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันแบบมันมืดมนจริงๆนะผมนะเจอของทั้งสองท่านเนี่ยเหมือนมีแสงสว่างแต่ก็เป็นแสงสว่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้นะแต่ก็ลองวันนั้นก็ลองถามท่านดูครับว่าเราต้องทำยังไงอยากเป็นตัวแทนต้องทำยังไงเราก็ไปสอบครับผมขวนขวายไปสอบนะผมก็ขอคำแนะนำจากท่านทั้งสองนะครับจนเราก็เริ่มขายเนาะสอบใบอนุญาตเริ่มขายเฮ้ยเริ่มมีรายได้เข้ามารายได้ครับผมเดือนแรกเนี่ยจำได้ว่าขายยังไม่ได้ไม่เยอะหรอก ได้แค่ประมาณสักไม่กี่แอปประมาณสักเกือบ10แอปมั้ง10แอปอะตอนนั้นก็แอปละ4ประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เงินแบบมากกว่าเงินเดือนนะครับอันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเอาจริงเอาจังในธุรกิจประกันแล้วเพราะว่ามันได้เงินเยอะมากๆและได้เงิน มากกว่าเงินเดือนประจำที่ทำอีกนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะทำมันเต็มที่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นในธุรกิจประกันของอาร์ตครับ ทำไมมาทำประกันล่ะครับต้องบอกตรงๆเนาะ ไม่อยากทำ นะครับแต่ว่าในชีวิตมันไม่เหลือโจทย์อะไรแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะผมอาร์ตก็ไปทำนู่นทำนั่นทำนี่สุดท้ายเหลือแต่หนี้มาตอนนี้มันเหลือแต่หนี้แล้วนะผมมันไม่มีต้นทุนที่จะมาเริ่มธุรกิจอะไรอื่นแล้วอยากจะขายหมูปิ้งเราก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะจะขายลูกชิ้นปิ้งจะขายนู่นขายนี่มันก็ต้องมีทุนนะผมแต่ว่าธุรกิจประกันเนี่ยถามว่ามันต้องใช้ทุนไหมมันก็ต้องใช้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นๆแล้วเนี่ยมันใช้ทุนต่ำมากๆนะทุนในการทำธุรกิจประกันคืออะไรบ้าง ก็คือไปสอบใช่ไหมสอบประมาณ 1,100 อบรมแล้วก็สอบเลยนะที่สมาคมเนาะ 1,100 ออกโค้ด300กว่าบาทอันเนี้ยธุรกิจเราเริ่มแล้วและหลังจากนั้นเราก็เรียนรู้เราใช้ตัวเราเนี่ยแหละเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยแหละคือทุนที่ดีเราเคยมีความเชื่อมั่นนะเพราะว่าความเชื่อมั่นมันเคยหายไปแล้วถูกไหมเพราะเราเคยมีความเชื่อมั่นว่าเราเนี่ย เป็นอะไรที่แบบสุดยอดอะตัวเราเนี่ยแหละสุดยอดเราก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยเราเนี่ยแหละตัวของเราเนี่ยคือต้นทุนที่ดีมากๆเราก็เรียนแบบประกันครับผมถามคุณพ่อคุณแม่ถามคุณแม่ลุงว่านู่นนี่นั่นอะไรยังไงบ้างครับเราถามแบบแล้วเราก็มาทำออนไลน์นะครับผมนะฮะตอนนั้นเราก็เริ่มด้วยการยิง Facebook นะครับผมเริ่มด้วยที่ทุนไม่เยอะตอนนั้นนะจำได้ว่าค่าโฆษณาเนี่ยมันจะมีเครดิตมาให้เราคือ750 บาทเอง หมดแล้วเราก็ต้องเติมเข้าไปครับเติมนะครับเติมก็ แบบว่ากระอักกระอ่วนมาคือเงินเราก็ไม่ค่อยมีหรอกเราเติมเข้าไปเสร็จหมด750เราก็ขอแฟนมาเติมใหม่นะครับผมเติมเสร็จปุ๊บได้ค่าคอมมาแล้วก็เอาไปคืนเขาแล้วก็เติมมันเป็นอย่างเงี้ยครับผมมันเป็นอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยธุรกิจประกันเนี่ยมันใช้เงินทุนน้อยมากๆเนาะอันที่2คือทำไมมาทำประกันอาร์ตบอกเลยว่าในประกันเนี่ยรายได้ดีมากๆคอมมิชชั่นต่อเคสเนี่ยครับตีไปเลยประมาณสัก 3,000 อันนี้คือคอมมิชชั่นที่เราได้เนาะเราอยากได้ 60,000 เราขาย20 เคสครับเราอยากได้แสนเราก็ขาย30 เคส35 เคสแล้วเราก็สามารถแตะแสนแล้ว เฮ้ยมันเร็วมากๆนะถ้านะผมถ้าเรายังอยู่ในวงจร เขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนไม่มีทางที่เราจะแตะแสนได้แต่ธุรกิจประกันคือคุณทำมากคุณยิ่งได้มากนะครับผมและข้อที่3เนี่ยเป็นอะไรที่แบบทำไมอาร์ตมาทำธุรกิจประกันนะครับอาร์ตบอกเลยว่าข้อที่3เนี่ยสำคัญมากคือมันเป็นธุรกิจของการให้นะคนที่รักผู้คนเท่านั้นที่จะมาทำธุรกิจประกันได้นะผมวันนี้นะครับผมถ้าถามอาร์ตว่าทำไมมาทำประกันก็บอกเลยว่า1ก็คือใช้เงินลงทุนน้อยนะผมอันที่2เนี่ยนะผมรายได้ดีนะอันที่3คือเป็น ธุรกิจที่รักผู้คนถ้านะผมใครรักผู้คนแล้วออกมาทำธุรกิจนี้นะอาร์ตว่าเหมาะมากๆนะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกนะอาร์ตบอกเลยว่าทำธุรกิจไปแล้วคุณจะอิ่มเอมใจนะผมถ้าก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก็คือถ้าถามว่ามาทำทำไมมาทำประกันก็ประมาณ3ข้อนี้ครับผม อย่ากลัวเราต้องทำสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆครับทุกท่านวันนี้นะครับผมอาจเข้าใจครับบางท่านเนี่ยจะกังวลว่าแบบไม่เป็นทำประกันเพื่อนมีแบบ เพื่อนน้อยจะทำได้ไหมเนี่ยอาร์ตบอกเลยครับอาร์ตก็เป็นคนเพื่อนน้อยอาร์ตไม่ขายประกันกับเพื่อนนะครับไม่ขายประกันกับญาตินะ ก็ยังอยู่ได้และอยู่รอดมาได้ในธุรกิจประกันด้วยอาร์ตก็ไม่มีทุนอย่างที่อาร์ตบอกไปอาร์ตมีทุนอยู่ค่าโฆษณาเนี่ยได้เครดิตมา750หมดเสร็จปุ๊บก็เติมเข้าไปเติมเสร็จปุ๊บได้ค่าคอมมานะผมก็หมุนไปอย่างเงี้ยครับผมใช้รู้สึกว่าตอนนั้นจะหมุนอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 บาท 2,000 บาทหมุนไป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 เรื่อยๆเนี่ยเราได้ค่าคอมมาใช่ไหมเราได้ค่าคอมมาเราก็หมุนไปเรื่อยๆเนี่ยครับผมมันก็อยู่รอดได้เราก็ได้สรุปว่าเฮ้ยเราก็ ข้อจำกัดเรื่องเงินทุนมันก็ไม่มีเลยนะอันที่3เนี่ยอาร์ตสำคัญมากๆครับทุกท่านครับอยากให้ตั้งใจฟังวันนี้ครับถ้าเรายังอยู่ที่เดิมทำงานที่เราทำ ปัจจุบันเนี้ย เรามองไปข้างหน้าครับมองรุ่นพี่ของเราครับว่าปัจจุบันนี้เขามีรายได้เท่าไหร่ รายได้เขาไม่กี่หมื่นบาทเองถูกต้องไหมแล้วเราจะอยู่เฉยๆแล้วก็เป็นเหมือนเขาไหมนะผมถ้าทุกท่านพอใจแล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะเป็นเหมือนรุ่นพี่ของฉันที่มีแบบรายได้นะผมประมาณสัก 4-5 หมื่นบาททำมากี่ปีแล้วประมาณสัก10 ปีก็มีรายได้เท่านี้ทุกท่านอยู่ที่เดิมนะผมแต่ถ้าวันนี้ทุกท่านมีเป้าหมายอยากได้อะไรใหม่ๆอาร์ตบอกเลยว่าธุรกิจประกันเนี่ยแหละเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ทำให้ครับเรามีความหวังมากขึ้นอาร์ตมีความหวังอาร์ตได้ในสิ่งที่อาร์ตไม่เคยได้มาก่อนจากธุรกิจประกันนะโดยที่แบบว่าวันนั้นอาร์ตก็กลัวเหมือนทุกท่านนั่นแหละแต่อาร์ตก็มองไปครับรุ่นพี่นี่แหละไอ้รุ่นพี่นี่แหละที่แบบเป็นครูชั้นดีของเราเลยว่าถ้าเรายังอยู่นะเราจะต้องเป็นเหมือนเขาอาร์ตก็เลยออกมาเดินทางใหม่ครับผมทำอะไรใหม่ๆนะมาเรียนรู้ประกันลองไปขายมันก็ได้คอมมิชชั่นมาแล้วมันก็พลิกชีวิตของอาร์ตมานะครับก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าวันนี้ครับอย่ากลัวนะผมอย่ากลัวเรามาเริ่มอะไรใหม่ๆครับผมนะชีวิตของรสชาติของชีวิตมันมีอะไรให้เราแบบค้นหาอีกเยอะแล้วเราสามารถที่จะโตได้กว่าที่เราคิดครับวันนี้อย่าจำกัดตัวเองที่แบบเงินเดือนหมื่นกว่าบาท 20,000 ครับทุกท่านครับทุกท่านสามารถทำได้มากกว่านั้นเหมือนที่อาร์ตทำได้นะผมอาร์ตเป็นเด็กบ้านนอกนะครับผมยังทำได้ทุกท่านน่าจะมีพื้นฐานชีวิตที่ไม่ติดลบนะครับผม บางท่านมาบวกนะครับแต่อาร์ตเนี่ยมาจากติดลบเลยเป็นหนี้อย่างที่อาร์ตบอกไปถ้าใครยังไม่เป็นหนี้เหมือนอาร์ตเนี่ยแสดงว่าทุกท่านมีต้นทุนชีวิตที่ดีทุกท่านสำเร็จได้ครับผมขอเพียงแค่นะผมสู้กับมันนะผมอย่าสู้จนตายด้วยนะครับผมสู้แล้วถ้าไม่ไหวหยุดครับผมแล้วก็มาเรียนรู้ปรึกษาโค้ชครับปรึกษาหัวหน้าครับว่าจะต้องทำยังไงต่อสำหรับของอาร์ตเนี่ยเดี๋ยวอาร์ตจะมีในคลิปถัดไปที่จะมาบอกว่าทุกท่านจะรอดในธุรกิจประกันได้ยังไงครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากอะไรถึงทุกท่านเหรอครับผมก็จริงๆก็อยากจะฝากไว้ว่าไอ้ธุรกิจประกันเนี่ยครับผมมันเป็นอะไรที่อาจจะไม่ชอบไม่ใช่นะฮะแต่อาร์ตบอกเลยครับว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆลองมาศึกษาจริงๆแล้วทุกท่านจะ รู้สึกว่ามัน Amazing อาร์ตเรียกว่า ธุรกิจประกันนะมันเป็นหรือว่าอาชีพตัวแทนเนี่ยมันเป็นอาชีพวิเศษ นะฟังไม่ผิดครับมันคืออาชีพวิเศษ มันทำให้คนธรรมดาเงินเดือน 30,000 ก้าวกระโดดเป็นเงินเดือนเดือนละ 200,000 ได้ยังไงนะบอกมันพลิกเด็กชีวิตเด็กบ้านนอกที่อย่าหวังเลยว่าจะได้ขับรถคันละเป็นล้านแต่วันนี้ไอเด็กบ้านนอกคนนี้ชื่อว่าอาร์ต สามารถขับรถ คันละเป็นล้านได้แล้วนะผมปลดหนี้นะผมเกือบจะหมดแล้วนะผมมีบ้านอยู่แล้วนะครับผมกินอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของราคาแล้วมันสามารถทำให้ชีวิตอาร์ตเปลี่ยนไปได้และอาร์ตก็มั่นใจครับว่ามันจะทำให้ชีวิตทุกๆท่านเปลี่ยนไปได้เช่นกันนะครับผมวันนี้เราออกมาจาก comfort zone นะผมเราออกมันมาครับเราทิ้งนะครับผมนะทิ้งพื้นที่เดิมๆที่เราเคยอยู่เรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นยังไงถูกต้องไหมเรามองเห็นรุ่นพี่ของเราแล้วว่าโอ้ยอีก3ปี5ปี6ปี10ปีข้างหน้าฉันก็เป็นเหมือนรุ่นพี่คนนี้แหละเราจะเป็นเหมือนเขาไหมหรือเราจะเดินออกมานะผมโดยที่ถ้าแหย่ขาออกมานะยังไม่ได้ออกมาหมดนะผมวันนี้เราก็ทำคู่กันไม่ได้ครับผมลองมาศึกษาดูก่อนนะมาศึกษาดูก่อนแล้วนะมันถ้ามันใช่แล้วเราค่อยออกมาทำเต็มที่เหมือนที่อาร์ตทำนะครับวันแรกอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังคือตอนแรกอาร์ตก็ทำเพราะว่าอยากให้มันได้มากกว่าหรือเท่ากับเงินเดือนก็โอเคแล้วไปไปมาๆมันได้มากกว่าเงินเดือน1เท่า2เท่า3เท่า4เท่านะปัจจุบันนี้ถ้าอาร์ตนะครับผม ถ้าอาร์ตคำนวณเนี่ยเดี๋ยวลองคำนวณให้ดูนะครับถ้านะครับอาร์ตมีเงินเดือนประจำละ 30,000 นะปีละ 360,000 นะครับผมแต่อาร์ตทำธุรกิจประกันมา1ปีอาร์ตมีรายได้ประมาณสัก2ล้าน2ล้านเนี่ยเท่ากับว่ามันมากกว่านะรายได้จากธุรกิจประกันมันมากกว่ารายได้ประจำถึง 5.5 เท่า 5.5 เท่ามันคืออะไรมันคือความตัวเงินแต่อาร์ตมองว่า 5.5 เท่ามันคือ speed ที่เร็วขึ้นจากที่เราอยากจะได้อยากจะมีในสิ่งที่เราอยากได้ถ้าเราอยู่ในงานประจำเนี่ยโหก็ต้องรอไปอีกนะว่าแต่อันเนี้ยธุรกิจประกันมัน speed ความสำเร็จมาให้นะครับเร็วกว่าเดิมอีกนะฮะอันนี้แหละเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเปิดใจมาดูครับนะลองคุยกับคนที่ชวนท่านมาว่าวันนี้อะอยากจะเริ่มแล้วอยากจะสำเร็จเหมือนอาร์ตเหมือนใครๆที่อยู่ในกลุ่มพวกเราแล้วจะต้องทำยังไงบ้างนะผมอาร์ตก็สรุปไว้ในคลิปก่อนๆแล้วเนาะว่าเป็น Expert นะทำออนไลน์นะแล้วก็อยู่ในบรรยากาศนะคุยกับหัวหน้าเยอะๆอย่างไงก็สำเร็จแน่นอนนะผมเพราะว่าภาพความสำเร็จมันคืออาร์ตสำเร็จมาแล้วทุกๆท่านก็สำเร็จได้อาร์ตก็คือเด็กบ้านนอกเด็กบ้านนอกยังสำเร็จได้และทุกๆท่านล่ะ เขาเรียกว่าอะไรครับ พื้นฐานครอบครัวอาจจะดีกว่าต้นทุนทางสังคมจะดีกว่าอาร์ตอีกและทำไมทุกท่านจะไม่สำเร็จอาร์ตมาจากติดลบอาร์ตมาจากบ้านนอกอาร์ตยังสำเร็จได้และทุกท่านจะไม่ทำไมจะไม่สำเร็จถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วครับผมวันนี้นะหลังจากดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บคุยกับหัวหน้าครับผมมาเราจะเอาจริงกันแล้วครับลองสักตั้งไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้าทำถูกต้องถูกทางมันสำเร็จแน่นอนนะครับผมแล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ